สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้เป็นมื้อเช้า ผมอยู่ที่ร้านโจ๊ก ศรีพิง หลังมช.ตรงข้ามหอนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็คือถนนเส้นหลังเชียงใหม่ เส้นหลังมช.นะครับ นะ มีโจ๊กศรีพิง แล้วก็มีโจ๊กต้นพยอม ติดกัน ใกล้ๆกัน เดี๋ยวจะไปแดกทั้งสองร้านเลยครับ เริ่มร้านแรกก่อน นี่โจ๊กศรีพิงใน50 บาทนะครับ นี่เป็นโจ๊กรวม จริงๆเขามีโจ๊กหลายแบบมากเลยเนี่ย มีโจ๊กหมูโจ๊กไก่ โจ๊กเห็ดหอมเนี่ยราคาเริ่มต้นที่35 บาทไปจนถึง50 บาท สารพัดโจ๊กแล้วก็มีโจ๊กตามใจคุณด้วย ก็คือจะใส่อะไรก็เรื่องของคุณอุ้ยขิงขิงเอาไปเลย ไม่เอา การจะแดกโจ๊กของผมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับพริกไทยเยอะๆผมชอบพริกไทยขอหน่อยครับพี่ พอ มีสารพัดหมู หมูเครื่องใน แล้วก็มีซี่โครงหมูด้วย นี่เลย เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
ไข่ลวกเอา
ไม่เอาไข่ลวกมาทำไมฮะ ผมไม่ได้ไปทำอะไรแบบพี่มานะเมื่อคืนน่ะ
ไม่สูญเสียเหรอพลังเหรอ
ไม่
อ๋อสูญเสีย
<laughs> ใส่พริกด้วย ปรุงแม่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
ไปผมก็ใส่
น้ำตาลไม่ใส่ แต่ก่อนใส่นะ เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ละ ใส่น้ำส้มด้วย ชอบใส่น้ำส้ม ใส่น้ำส้มแล้วก็ใส่พริกเนี่ย นี่ เช้าเช้าก็จัดโจ๊กเป็นอาหารมื้อเช้า ที่ขาดเสียไม่ได้เวลากินกับโจ๊กบางโกไทยหน่อย นี่เลย จัดไปคำโต แต่ละคนก็มีสไตล์ของเขาอย่างพี่หมอยอ่ะเขาชอบกินชอบตีไข่ให้แตกใช่ไหม
อ่าใช่
ผมว่าโจ๊กของผมไม่ ของผมต้องเพียวครับ
เพียวๆเท่านั้น
ดูดเข้าไป
หล่นปักไม่ได้กิน
มีเจาะอ่ะอย่าพูดมาก <laughs> มีเจาะไข่แดงด้วย ไข่แตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้วเห็นไหม แตกแล้วคราวนี้ก็ดูด อร่อย มีเห็ดหอมด้วยนะ อร่อยนี่คือไข่ไก่อร่อยนะครับ แต่อย่างอื่นก็ธรรมดา กระดาษหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง โจ๊กหมูไม่ว่าที่ไหน ถ้าหมูสับหรือหมูบดช่อเนี่ยเขาเรียกหมูบดช่อไม่ใช่หมูสับ หมูบดที่เขาเอามาปรุงเครื่อง แล้วก็ใส่ในโจ๊กเนี่ยถ้าไม่อร่อยนี่จบเลย มันวัดกันตรงนี้แหละ พริกไทยเพียบ ก็โอเคนะมีรสชาติดีแล้วก็มีพวกไส้เครื่องในก็แดกเข้าไป ก็พอกินได้นะครับ ผมก็ยังถือว่าธรรมดา ไม่มีอะไรโดดเด่น คนก็ทยอยมา มื้อเช้ากันที่นี่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองไป โจ๊กร้านข้างๆอีกร้านหนึ่งนะครับ ไป โจ๊กต้นพยอม โอ้โหเลือดหมูเลือดหมู
ข้าวเปล่าเอาไหมคะ
ไม่เอา เลือดหมู
น้องครับน้องครับ เอาแก้วเดียว
แล้วก็นี่โจ๊กนะครับ
แก้วเดียวนี่
โจ๊ก ต้นพยอม เหมือนเดิมพริกไทย ใส่เข้าไป
เดียว
เดี๋ยวผมขอชิม โจ๊กเขาก่อนเพราะโจ๊กเขาเหมือนข้าวเขามีกลิ่น ไม่มีรสชาติ
กี่แก้วคะ
มีรสชาติจืด <laughs> ธรรมดาครับ ใส่ เข้าไป อันนี้55 บาทนะครับร้านนี้ ก็เป็นโจ๊กรวมเหมือนกัน แต่ก็มีเครื่องน้อยกว่าร้านเมื่อสักครู่ แต่ร้านนี้รู้สึกจะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ดังกว่า
ข้าวเปล่าด้วยไหมคะ ขอข้าวเปล่า2 ชุดโต๊ะ5ค่ะ
ร้านนี้นี่ ผู้หญิงบึกบึนทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นผู้หญิงบึกบึน
น้องเหลือเป็นข้าวหนึ่งน้ำจิ้มสอง
ไข่แตกซะแล้ว
นี่กุ้งไข่
เอาละไข่แตกแล้วก็ผสมแม่เข้าไป นี่เป็น หม่อมถนัดศรีนะครับมาด้วยนะครับ หลังจากคนได้ที่แล้ว อันดับแรกเลย จัดหมูก่อน หมู ร้อนไหมร้อน เคี้ยว
เกี๊ยวซ่า
มาร้านเนี่ยเขาก็จะมีพวกเครื่องของที่ ไว้ขายกัน แบบกินเล่นๆด้วย อย่างนี้มีเกี๊ยวซ่าเนี่ยมาลอง เกี๊ยวซ่า ลองจิ้มดู โขกโขก ก็อร่อยเลย ที่สำคัญเนี่ยโฟกัสที่โจ๊กดีกว่า เพราะตั้งใจมากินเลย โจ๊กต้นพยอมร้านนี้ เชียงใหม่มีโจ๊กดังหลายเจ้านะ
ครับ
นี่ก็อยู่หลังมช.เหมือนกัน
ตั้งกล้อง
สั่งปลาท่องโกไปครับ
ฮะตั้งโกยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
แฟน ไหน อ๋อถนัดแดกมาเร็ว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 เอาร้อนๆมาเลยเนอะ
เอาละ
แตงเต้าหู้แถมจานหนึ่งเต้าหู้เล็กเดี๋ยวจัดให้
โอ้ยไม่ต้องแถมก็ได้ครับพี่ เอา
ครับ
ผมอยากกิน
เดี๋ยว
ไอ้เนี่ยอะไรนะปลาท่องโกกับ
อ่า
โจ๊กอร่อย
อ่า
ผมจำได้ด้วยร้านเขาจำได้ด้วย
อ่า
นี่เป็นหมู หมูสับ เออหมูบะช่ออร่อยดี เขาเรียกทำไมเขาเรียกหมูบะช่อพี่รู้ป่ะ มาแล้วอยากกินมากเลยปาท่องโก๋ ขอบคุณครับ นี่ครับ ปาท่องโก๋เนี่ยโอ้โห
อืม
ปาท่องโก๋อร่อย ปาท่องโก๋นี่ กินกับโจ๊กนี่มันเป็นอะไรที่เข้ากันนะ
ครับ
แต่ว่ารู้ไหมว่าปาท่องโก๋เนี่ย มันเป็นอาหารที่ไม่ควรกิน
ตอนเช้า
1 ใน 10 อย่างไม่ว่าตอนไหนก็แล้วแต่
อ๋อครับอ่า
เพราะว่ามันเป็นการทอดแบบใช้น้ำมันซ้ำ
อืม
ปาท่องโก๋อะ นี่เป็นอาหารที่ ควรหลีกเลี่ยงดีกว่า
อืม หลีกเลี่ยง
เอา
หลีกเลี่ยงไง
เขาจะทำไม
เอาออก หลีกเลี่ยง
เดี๋ยวตีมือแตกเลย หลีกเลี่ยงคืออยากกินบ่อย
<laughs> อ่าบะช่อว่าไงบะช่อ
ทำหน้าเจ้าเล่ห์อีกแล้ว
บะช่อ
ชอบทำหน้าเจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ตรงไหนอืมออกจะซื่อ
เขามีอันนี้ให้ด้วยนะ สังขยา กินกระโจ๊กเสร็จแล้วก็ มีขนมหวานต่อเลย โจ๊กกับตับนี่มันคู่กันหมูบะช่อใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึง
ครับ
ปกติเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขามีหมูสับ เขาไม่ได้มีเครื่องบด
อืม
นะเครื่องบดเนี่ยมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยก็ไม่หลังมากอ่ะก็มีหลายสิบปีอะ
อ่า เปลี่ยน
หมูเขาจะเอาไปบด
อืม
เนื้อหมูจากสับธรรมดา ก็ไม่สับแล้วเอาไปบด
อืม
แล้วก็มาปรุงเครื่อง
อืม
มันจะเป็นก้อนรวมตัวกันรัดมากกว่าเหมือนคล้ายๆลูกชิ้นอ่ะ
มี texture กว่า
มันจะไม่เหมือนหมูสับหมูสับบางทีเนี่ย
ก็ลุยลุยไป้
ปั นๆแล้วก็ ลงไปต้มเนี่ยมันจะหลุด
อ่าลุยลุยไป
หมูบะช่อเนี่ยมันจะรัดมากกว่ามี texture
อ่า
ก็คือสัมผัส
อ่า อย่างที่หม่อมสัมผัสเมื่อคืนน่ะเหรอ
เอาตะไคร้ประพันขาหน่อย ขาสั่นไปหมดแล้วอ่อนด้วย เราจะกินกับ สังขยาเนี่ยก็ต่อเมื่อเราทานอาหารคาวเสร็จแล้ว
และจะถือไว้ทำไม
ผมพูดคำว่าทานด้วย
อ้าว แล้วจะถือไว้ทำไมล่ะ เงา
<laughs> อืม
แถมให้ชิมอันนี้ที่หนึ่งของที่นี่
โอ้ อ๋อ ผมจ่ายตังค์นะครับไม่เอาแถม นี่เป็นตับชิ้นเบ้อเริ่มเลย
อืม
ตับเมื่อเช้าหนาวๆ
มาบักเกินแตกแล้ว
เริ่มปะเก็นแตกแล้วร้อนแล้ว เพราะว่า ใส่พริกเข้าไป
อืม
นี่เขาบอกอันดับหนึ่งของที่นี่เขา
อืม
เต้าหู้ โอ้โห ชิบหายแล้ว เอาหมดกัน น้ำแม่ง หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เป็นไร นี่พอ รอด ใส่เสื้อ ไม่รู้อ่ะ
ชิ้นแรกรอดชิ้นที่สอง
ผมว่า ผมเป็นคนกินเต้าหู้ ชอบกินกรอบๆมากกว่า อันนี้เขานิ่ม
อืม
นิ่ม
อืมออกแนวสมัยก่อนโบราณโบราณอืม
แต่เขาทอดสวยนะแต่ว่าผมไม่ชอบ
อืม
พี่กินเลย ไม่อยากชอบว่า เนี่ย ผมจัดนี้ดีกว่าเว้ย
เรื่องผมจัดเลยต้อง
อ่า
นี่ ปากเขาให้นี่
อะไรเนี่ย
พริกป่น อร่อยมือเลยแล้วกัน
เอาเลย
นี่
อร่อยไหม
ต้องกรอบกรอบกรอบ
กรอบตรงไหนมันนิ่ม
ต้องกรอบกรอบอร่อย
อ๋อใช่
อืมร้อนด้วย
ร้อนสิครับอ้าว เขาไม่ได้ทอดกับน้ำแข็งเนี่ยพี่ จะแดกเย็นโอ้โหไปกินนู่นเต้าหู้นมสดนู่น อุ้ยหกไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแบบแล้วชิ้นที่สองไม่รอด
อันนี้ดีกว่า ปาท่องโก๋ก็ไม่ได้กรอบมากนะแต่ว่าผมอยากกินกับสังขยาขนมปัง ไม่ได้กินอย่างนี้มานานพอสมควร ปกติก็กินกับขนมปังแล้วก็สังขยาใช่
อืม
สังขยาเขาหอมดี
อืม
ไม่หวานมาก
ชิ้นเดียว
ฮะ
ข้างเดียวโอ้โหเล่นทวีนแคมเลย สองข้างเลย
ข้างเลยแดกแม่งทั้งตัวเลยดีกว่า
<laughs>
นี่
โอ้โห
โอ้ย อย่างนี้สิครับเขาเรียกว่าแดก
นั่น เขาให้
น้องโกเขานิ่มดีนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห งาบเข้าไป อืม เอ็ม ไปแล้วครับมื้อเช้าเดี๋ยวไปเที่ยวต่อดีกว่า อันไหนดีเดี๋ยวรอดูเอา ยังอยู่เชียงใหม่อยู่นะครับ
อืม
สวัสดีครับ
หม่อมใส่เต้าหู้แล้วโอเค
อะไร
ใส่พริกป่นแล้ว
ทำไม
มีรสชาติขึ้น
ก็แดกไปสิครับผมไม่แดกแล้ว แค่นี้แหละไปแล้ว
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก